สวัสดีครับผมทุกท่านก็มาอยู่กับผมนะครับ Jack Porames เหมือนเคยนะครับผมวันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับ เนื่องจากเมื่อคืนตัดยางนะครับผมเสร็จแล้วชะล่าใจครับตอนเช้านี้ก็มีกลุ่มฝนนะครับผมก็มาเป็นหย่อมอย่างที่เห็นขี้เมฆข้างหลังอยู่นะครับ มาเป็นหย่อมเป็นหย่อมนะครับผมรู้สึกว่าตอนนี้ก็จะมีการตกกันหลายที่เลยนะครับแต่ไม่ซีเรียสนะครับผมตอนนี้ถ้าอยากจะตกตกไปเลยครับชอบครับผมแต่ เมื่อคืนตัดยางเนี่ยก็มีนะครับผม มีน้ำฝนเนี่ยโดน ลงมาที่ต้นยางลงมาที่จอกยางแล้วด้วยนะครับผม ไม่แน่ใจนะครับว่า จะได้มากหรือน้อยนะครับยังไงผมก็ยังไม่ได้เข้าไปดูเลยไปเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มดูจาก แถวแรกๆก่อนดีกว่านะครับ นี่ก็หน้ายาง เริ่มไม่ค่อยสวยแล้วนะครับผมเป็นหน้ายางหน้าที่2แล้วนะครับผม ก็โอ้ย น้ำฝนไม่ลงนะครับถึงแม้ว่าจะตกหนักก็ตามนะครับผมเพราะว่าต้นยางเรายังใบยังเยอะอยู่นะครับ อันนี้ก็น้ำยางทั้งนั้นนะครับผมไม่ใช่น้ำนะครับนั้น โอเคเลย แสดงว่ายังได้อยู่นะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดู ข้างในดีกว่า คาดว่านะครับผมข้างในนี้ก็น่าจะได้หมดเลยครับพอดูแล้ว ดูจากต้นยางต้นนี้นี่ปกติถ้าฝนตกนิดเดียวนี่น้ำจะลงต้นยางเยอะนะครับผม ต้นนี้มีความพิเศษนิดนึงครับนี่ครับ แล้วก็มีไก่ตัวนี้ก็จะเป็นไก่ที่บ้านนั่นแหละครับแต่ว่าแอบ มาขายอยู่ตรงนี้แล้วก็มี ฟักแล้วนะครับ เป็นตัวแล้ว ครับผม ดีนะครับช่วงนี้ ที่ยังมีฝนให้บ้างนะครับผมเดี๋ยวก็จะเดินเข้าไปดูข้างใน อีกนิดนึงนะครับผม โอเค ก็ได้อยู่นะครับผม ดูตรงนี้ นี่ น้ำไม่ลงครับผม โอเคครับ ดีครับมีฝนบ้างนะครับดีกว่าปีก่อนๆที่ผ่านมานะครับเพราะว่าเข้าช่วง เดือนกุมภาเนี่ยมกรากุมภาเนี่ย 2-3 ปีก่อนนี่ฝนแทบจะไม่ตกเลยแต่ปีนี้มีฝนแบบนี้นี่ก็ จะ ดีกับต้นยางด้วยนะครับผม โอเคครับ ก็เดี๋ยวคืนนี้ก็ผมจะลงมาตัดอีกนะครับเป็นคืนที่2ก็วัดดวงกันไปเลยครับผม ตัดเสร็จแล้วก็ จะตกก็ไม่เป็นไรครับถ้าได้ก็เอาถ้าไม่ได้ก็ ค่อยว่ากันอีกทีนึงครับผมโอเคครับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณเท่านี้ก่อนนะครับผมจริงๆอ่ะผม พามาให้ดูไก่นะครับผมพาดูลูกไก่ ไปแล้วครับสวัสดีครับ